อ้าว อย่าว่าเล่นๆ เด้อ บัดนี้เด้อ ถังขยะ บัดนี้ข้อยเฮ็ดขายแล้วเด้ บัดนี้มีคนสนใจ ข้อยสิเฮ็ดขายแล้วบัดนี้ เพิ่นสั่งให้เฮ็ดให้สองอัน ถังขยะง่ายๆ ก็ดีกว่าใส่กระสอบอยู่ ข้อยว่านะ สามสี่ บางคนบอกว่าเบิ่งคือบ่แข็งแรง มันก็แข็งแรงอยู่ มันก็ดีกว่าใส่กระสอบอยู่ ดูดีอยู่นะ เนี่ย เฮ็ดก็ง่ายๆ บริเวณใกล้เคียงผู้ใดอยากได้ทักข้อยหาข้อยได้เด้อ ตามออเดอร์ ก็บ่แพงดอก ข้อยสิคิดแค่ราคานี่ครับ บวกค่าเฮ็ดอีก 50 บาทพอ ทางนี้ก็สิประมาณสักเอา 150 เนาะ อ่ะ 150 ใช้ได้ยาวๆ เลย เดี๋ยวถ้าเบิ่งตอนมันแล้ว วิธีการเฮ็ดก็ง่ายๆ บ่มีหยังซับซ้อน นี่ข้อยก็ไปลอกเลียนแบบเพิ่นมาคือกัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ก็แค่ลวด อันนี้ก็ลวดมามัดใส่นี่ซื่อๆ มัดแล้วก็ล็อก ง่ายๆ เอง ดีกว่าใส่ถุง ดีกว่าใส่กระสอบอยู่ ข้อยว่าเกะกะ กระสอบมันสิบ่ตั้ง บ่อยู่โตเนาะ นี่มันอยู่ทรงดี เฮ็ดแบบนี้ไปเรื่อยๆ อันนี้ยังสิตัดอยู่เด้ บ่แม่นว่าบ่ตัด หนวดมันนี่ เดี๋ยวจะเก็บรายละเอียดทีหลัง นี่ให้มันเป็นรูปทรงรูปโครงสร้างไว้ก่อน นี่คือขอบด้านบนเลย นี่ อันนี้ก็คือกรงฝาลมนั่นล่ะ ฝาพัดลมนั่นล่ะ อันนี้กรงมันนั่นน่ะ อันนี้ข้อยก็ทำการตัดให้มันเสมอกันนี่ ตัดขอบอันนี้ ให้มันเสมอกัน มันสิได้เข้าลงล็อกง่ายๆ นี่ก็มัดคือเก่า หนึ่ง สอง สาม นี่ก็ทำการมัดแบบนี้ง่ายๆ ไม่มีอะไรซับซ้อนนะ อันนี้ก็เป็นตะแกรงพัดลมเก่านะ บัดนี้ก็ยังสิตกแต่งตรงนี้อยู่นะ อันนี้เฮ็ดโครงสร้างไว้ก่อน แต่งขอบ เก็บลวด เก็บลวดให้มันเรียบร้อยสวยงาม เพิ่มความแน่นอีก เอาลวดหักลงไปเสื่องไว้ นี่สวยงามแล้ว เราจะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ ให้มันครบเลย วันนี้ก็มาเก็บขอบด้านล่าง เก็บลวด เก็บรายละเอียด เก็บรายละเอียดของลวด ตัดออก มันยาวก็ตัดออก กันบาดกันหยัง เก็บให้เรียบร้อยสวยงาม แล้วแล้วหนึ่งอัน เพิ่นสั่งมาสองอัน อัน สูงอยู่เด้ สั่งมาสองอัน เพิ่งจะแล้วอันหนึ่ง เดี๋ยวจะทำอันที่สอง อันนี้คือถังขยะเด้อ บ่แม่นลอบ บ่แม่นไส้ <laughs> บางคนก็ว่าลอบไส้มันว่า นี่สูงอยู่เด้ ใส่แบบนี้ก็ดีนะ กันหมาควัดขยะ มันสูง หมาควัดบ่ฮอดแบบนี้